ประวัติความเป็นมาศูนย์ฝึกทหารใหม่ จุดเริ่มต้นของศูนย์ฝึกทหารใหม่กองทัพเรือ มีรากฐานจากพระบรมราโชวาทในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 พระองค์ทรงเล็งเห็นว่าการปกครองประเทศจำเป็นต้องมีกำลังพลทหาร เพื่อปกป้องภัยคุกคาม และรักษาเอกราชกับอธิปไตยของชาติ ประเทศไทยเป็นประเทศที่ตั้งอยู่ในจุดยุทธศาสตร์สำคัญ มีทั้งอ่าวไทยทางฝั่งตะวันออก และทะเลอันดามันทางฝั่งตะวันตก ซึ่งเป็นเส้นทางคมนาคมการค้า เป็นผลประโยชน์ทางทะเลของประเทศชาติ จากพระราชดำริดังกล่าวในสมัยพุทธศักราช 2449 กองทัพเรือไทยได้จัดตั้งกองโรงเรียนพลทหารเรือตามจังหวัดชายทะเล 7 แห่ง เพื่อฝึกทหารใหม่เข้าประจำเรือและหน่วยต่างๆ ถือเป็นรากฐานแรกของการฝึกทหารใหม่กองทัพเรือ ต่อมาในปีพุทธศักราช 2501 ได้มีการรวมศูนย์ฝึกเป็นหนึ่งเดียว คือโรงเรียนพลทหารเรือ ภายใต้การกำกับของกรมยุทธศึกษาทหารเรือ เพื่อสร้างมาตรฐานเดียวกันทั่วทั้งกองทัพเรือ จนกระทั่งวันที่ 7 มิถุนายน พุทธศักราช 2531 โรงเรียนพลทหารเรือ ได้ปรับโครงสร้างและได้รับการสถาปนาเป็นศูนย์ฝึกทหารใหม่ กรมยุทธศึกษาทหารเรือ จากจุดเริ่มต้นในอดีต สู่การเป็นศูนย์กลางการฝึกในปัจจุบัน ศูนย์ฝึกทหารใหม่ คือจุดเริ่มต้นของทหารเรือไทย ผู้ต้องปฏิบัติภารกิจ บนผืนน้ำทั้งสองฝั่งประเทศ ภายใต้มาตรฐานเดียวกัน เพื่อปกป้องชาติทางทะเล